สวัสดีพี่น้องทุกท่านสัปดาห์ที่ สามสิบ เทศกาลธรรมดา ความรัก แท้คือชีวิตในองค์พระผู้เป็นเจ้า คำว่าความรัก ทุกคนก็พูดได้ สิ่งที่สำคัญคือความจริงใจในความรัก โดยธรรมชาติของมนุษย์ที่แท้จริง มนุษย์ไม่สามารถปฏิเสธเรื่องความรักได้ มนุษย์ทุกคนมีความรักที่แตกต่างกันไปทุกสุขหรือรอยยิ้ม และสภาพแวดล้อม สังคมที่อยู่ขึ้นอยู่กับว่าการดำเนินชีวิตของเราและพี่น้องจะได้เข้าใจในสัมผัสถึงความรักในหัวใจของเราแต่ละคนอย่างแท้จริง คือการรักเล็กน้อยในใจคน รักใหญ่ คือรักเพื่อมนุษย์ ความรักเพื่อมนุษย์ ต้องคู่กับ ความรักองค์พระผู้เป็นเจ้า ในพระวจนะวันนี้บัญญัติที่สำคัญนี้ที่พระเยซูเจ้าตรัสว่าท่านจะต้องรักองค์พระผู้เป็นเจ้าสุดจิตสุดใจสุดวิญญาณและสุดสติปัญญาของท่านเท่ากับว่าชีวิตเราอยู่กับพระองค์เป็นของพระองค์คุณค่าที่แท้จริงของชีวิต ในความรัก ที่พระเจ้าให้เราบัญญัติที่สองคือ ท่านต้องรักเพื่อมนุษย์ เหมือนรักตัวเองการที่จะรักใครสักคนได้รักตัวเองและให้เราเข้าใจถึงความรักของตัวเองให้เป็นชีวิตของเรา ให้เรารักเพื่อมนุษย์เสียก่อนการที่จะรักใครสักคนนั้นเพื่อว่า ได้รับความเชื่อ ความรัก และความหวัง ในองค์พระเยซูเจ้าเหมือนกับที่พระเยซูเจ้ารักองค์พระบิดาเจ้าในพระวจนะวันนี้ขอให้พระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านสวัสดีครับ